สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะมารับชมครับผม ครับปู่สายตัดครับพี่น้องครับชุดบน ครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับท่านผู้ชมครับมารับชมน้ำกันว่าปูสูตรปูจะตัดชุดบนเหลือเด่นตัวใดเนาะครับเนาะครับเอาบ่าวเฒ่าบอหลายครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับเนาะไปรับชมรับฟังน้ำกันครับว่าชุดบนนะครับเนาะครับ อ่าปูจะตัด นะครับจะเน้นให้ เอาบอหลายครับไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ การครับปู
อ่ะเจริญพรเด้อ
ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะเจริญพรเด้อ
กรารนมัสการครับ
ครับ ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับนะปูเนาะ
เอาเอามาเอาชุดบนนะว่างั้น
ครับ ชุดบนครับปู
ชุดสรุปเลยอะ
ชุดบนสรุปเลยนะปูเนาะครับ
ชุดสรุป
ปูสายตัดนะครับเนาะปูน้องหลักครับท่านผู้ชมพี่น้อง
สรุป
ครับ ชุดบน ชุดสรุปเลยนะปูเนาะ
อืม
ครับ
หนึ่ง กันยา
ครับปู
หกห้า
ครับตัวยังไงเลยก็ได้ได้อปู ครับ
<coughs> ชุดนี้ชุดสรุปแล้ว
ชุดสรุปแล้วเนาะปูเนาะ
ชุดสรุปสี่สูตร
สี่สูตรครับปูวา
สี่สูตร
ครับ
ดับเนี่ยหลายตัวขนาดเลยเดี๋ยวนี้ มาดูที่ดับดับอยู่บ่
อ่าครับปู
ดับห้า ดับหนึ่ง
ครับ
ดับเจ็ด
โอ้
โอ้
คือดับเจ็ดเนาะค่ะบัดนี้
คือดับเจ็ดเนาะปูเนาะเจ็ดนี่คือมาแห้ง
เอาแต่ปูน้องรัก
แซงทางโค้งเด้อปู
แต่ปูน้องรักดับ
แต่ปูสายตัดดับปูน้อง
ดับ <laughs> ปูสายตัดดับ
<laughs> ปูสายตัดปูน้องหลักดับนะครับผม ครับ
แต่แต่กองสลากเขาบ่มีเลขดับนำ
ครับปู
ค่ะ
อืม
อ่าตามสูตรเนาะครับเนาะ
ตามสูตรว่าตามสูตร
ครับผม
สูตรสรุปแล้วมันสูตรสรุปนี่ก็สี่สูตรด้วยเนี่ย
ครับ
บ่แม่นสูตรเดียว ชุดสรุปนี่สรุปมาแล้ว สรุปมาแล้ว
ดับห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
อืมดับเลย
ดับบนหรือดับล่างครับเนี่ย
ตัวตัวเจ็ดนี่ดับถูกหลัก
ดับทุกหลัก
ดับถูกหลัก
ตัวนี้ดับบนเลยเนี่ย
ครับชุดบนชุดบนปูเขียนไว้อยู่ครับ
ชุดบน
อ๋อชุดบนนะครับอ๋อครับ
ชุดบนถูกหลักครับปู
ชุดบน
ครับครับครับถูกแล้วครับ
ครับชุดสรุป
สรุปบน
อ๋อแม่นนะครับ
เขียนบน
บนอ่าครับปู
สรุปบนครับ
นี่เจ็ดนี่ดับถูกหลัก
ครับ
สูตรใหม่คอยดูจะอยู่บ่ อยู่บ่ท่านเนี่ย
สามสี่สี่แปดนะครับปู
สี่เก้า
ครับ
สี่สี่ สามเก้า จะดับอยู่บ่เพราะกองสลากเขาว่ามีเลขดับนำ
<laughs> ครับ
กองสลากเขาว่ามีเลขดับนำถ้านางอีกสูตรหนึ่ง นี่เจ็ดสอง สี่เก้า เก้าศูนย์
ครับ
เก้าหก ศูนย์หก
ครับสองสูตรบ่ปู
ชุดนี้มันห้าสูตรเลย
อ่าสูตร
หาสูตรรวมอยู่อยู่สูตรเดียวเลยแม่นบ่ปู่
อืมห้าสูตรใบเดียว
ค่ะ
ครับ
เจ็ด มันตรงกันอยู่แค่นี้
ครับสี่เก้า สี่เก้าเนาะปูเนาะตรงกัน
มันตัดเลขดังออก
โอ
โอ้
ครับ ตัดเจ็ดสองเลยเนาะปูเนาะ ครับ
ตัดเจ็ดสองเลขสามตัวมันจะเหลือ
ครับปู
สี่เก้าสี่
เก้าสี่เก้า
นี่
หกเก้าสี่
ถ้าดับอยู่นะ
ครับปู
สรุปบนมีแค่นี้
ครับ
เพราะเลขห้าสูตรมันตรงกันอยู่แค่สี่เก้า
ครับเอาปู
แต่เมื่อ
ตัด
แต่เมื่อคืนนี่สวด เลขสวดมันได้ตัวนี้เนี่ยเลขสวดนะเลขสวดเป็นเทียนน้ำมนต์นะ
ครับปู โอ
สวด้บ่ขึ้นแต่ว่าเป็นขีเทียนไหลรวมกันเป็น
ครับโอ้เลขสวดเอาปูจะตัดตัวไหนตัดตัวเดียวบ่ปูตัดเจ็ดสองตัวเดียวบ่ปู
ตัดเจ็ดสองตัวเดียว
ครับ
มันดับเจ็ดเด้
ชุดบนนะครับเนาะสามสี่สี่แปดสี่เก้า สี่สี่สามเก้าเจ็ดสองสี่เก้าเก้าศูนย์ เก้าหกศูนย์หกสี่เจ็ดนาะปูเนาะ ครับตัดตัดแค่เจ็ดสองตัวเดียวเท่านั้นบ่ปู
ตัดเจ็ดสองตัวเดียว
และเน้นในปู
ฮะเนี่ยเนี่ยตัวนี้เด้
เด่นสี่เก้าบ่ปู
เด่นนี่
เด่นสี่เก้าเอาปูเอา
เด่น เด่นเลขเด่นเนี่ยมัน
วิ่งเดี๋ยวปูวิ่งข้างใต้นี่ก็ได้ครับผมนี่ครับปูวิ่งนี่ครับเขียนวิ่งนี่ก็ได้ปู
เด่น เด่นนี่มันหลายสูตร
ครับ ครับ
แต่วิ่งตัวเดียวเนี่ยมันวิ่งแปดนี่ตัวแปดมีตัวแปดมีตัวเดียวนี่
ครับปู โอ
อีก อีก้สูตรหนึ่งมัน ได้หกกับเจ็ด
ครับ
มันสองสูตร
ครับปู
งวดงวดงวดก่อนสูตรหนึ่งได้สามสูตร สูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปดเนี่ยอาจจะมานำกัน
ครับวิ่งแปดแต่ว่าในนี่บมบริจับคูอ๋อมีสี่แปดอยู่เนาะปูเนาะ
อืม
สี่แปด
นี่เลขสูตรมันเลขวิ่งมันมีแค่นี้มันสองสูตรสองสูตร
ครับ อืม
ถ้ามันมานำกันถ้ามันมาคืองวดก่อนมันก็จะมาเป็น อยู่ในนี้
ครับปู
ถ้ามันมางวดก่อนแหกโค้งอยู่ในนี้
อืม ครับ โอ้
นี่เลขวิ่ง สองสูตร เพราะเลขวิ่งตัวเดียวมันแปดงวดนี้
ครับ
แปดตัวเดียว
อืม
อีกสูตรหนึ่งมันได้หกกับเจ็ด
ครับ
ครับ
งวดก่อนมันสูตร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 แปดนี่ได้สาม
ค่ะ
สูตรสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดได้เจ็ดกับ ได้เจ็ดกับแปด
ครับ
วันนี้ ก็มีแค่นี้นะฮะถ้าเด่น มาสองสูตร
ครับปู
เลขวิ่ง
เอาปูเขียนตรงนี้ผมนะครับปูสายตัดนะครับเนาะ
สายตัด
อ่าครับผม
อย่าลืมว่าตัดเจ็ดสองนะครับ
<laughs>
สายตัดตัดเจ็ดสองอย่างเดียว
ครับผม
ตัดเลขดัง lottery ก็หมด
ครับ อ่าเนาะปู
ตัดถิ่มเลยนะปู่
ตัดทิมแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เออ
เอาปูในชุดนี้คือ เด่นสี่แปดสี่เก้านี่บ่ปู
อืมมันตรงกันแค่นี้เด้อ
เอาปูเน้นเน้น
นะ
สี่แปดสี่เก้า
เน้นแค่นี้เด้อ
ครับผม
เพราะมัน
อืม
เพราะมันมีเลข แค่นี้เด้อ
ครับเน้นให้แค่นี้เนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
มันจะเดินต่อปะ
นี่ครับ โอ้
จะเดินต่อไหม
สี่แปด สี่เก้านะครับ
อืม
<laughs> ครับท่านผู้ชม
อืม
นี่ครับ ครับ
lottery มันก็หาบ่ได้แล้วมันหาบ่มีแล้ว
เจ็ดสองนี่ตัดเล่นมาปู
แต่แต่ lottery มันก็หาบ่มีแล้ว
<laughs> นี่ครับปูสายตัดของแท้เอาปูตัวอื่นบ่ตัดบ่ปู
ตัดตัด บ่มันบ่ดับมีดับ
บ่ดับมันบ่ปู
ตัดตามหลักดับ
อ่า ดับคือห้าหนึ่งเจ็ดนะปูเนาะเพราะว่าในชุดนี้มีเจ็ดสองกันเลย
อืม
ตัดเจ็ดสอง
อืม
นี่ครับ เต็ม บนชุดสรุปนะปูเนาะ
อืม
สามสี่สี่แปดสี่เก้าสี่เก้านี่ชนชนกันครับผมสี่สี่สามเก้า
เดี๋ยวนี้ลง
นะครับเจ็ดสองสี่เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกสี่เจ็ด
อืม
ก็จะหลายคู่เน้นมาปู
อืม แต่มันตรงกันสีเก่าเลย
เน้นสี่เก้าสี่แปดเอาปู ผมถามนะครับ ปูใช่ว่านเพิ่นทรงไอ้มาให้บ่ มีบ่ครับ
เลขลับบ่
เลขลับบ่ปู
เลขลับเดี๋ยวเบิ่งก่อนด้วยเบิ่งในไลน์ก่อน
<laughs> อ่า ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เลขลับ เลขลับ
ปูเพิ่นส่งมาให้อยืนบ่ปู
ส่งมาอยู่
ส่งมาให้ปูอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ปูเขียนใส่อีกแผ่นหนึ่งให้ครับท่านผู้ชมครับ
เลขลับ
<laughs> โชคดีครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ครับแนวทางปูไชยวานน้ำเด้อครับพี่น้องปูวา
เลขเลขลับ
<laughs> รับปูไชยวานครับเลข
เลขลับปู่ไชยวานนะครับ
อืม เลขลับ
ปู ครับพี่น้อง ครับ ปู่ไชยวาน ครับเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะสามแปดแปดสามเนาะปูเนาะ
อืมเน้นครับ
ครับ
หนึ่ง กันยา
ก็ว่าญาติโยมได้หลายแต่ปู่
กันยา
จังหวะได้
ครับชมนี่ครับ ปู่ไชยวานนะครับเนาะครับ โอ้เจ็ดสอง
โอ้ ปู่ไชยวานคือให้เจ็ดสอง ปู่คือตัดเจ็ดสองเนาะบัดนี้
สามเจ็ดสอง
ให้บ่ตรง
วิ่งวิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับ
ให้บ่ตรงกันตัดทิ่มอย่างเดียว
<laughs> อ่า
เออ
ครับ
ห้าหนึ่ง
โอ้
สามห้าหนึ่ง
ครับ ล่าง
หกแปด สามแปด
ครับ สามสอง วิ่งแปดนะครับปูโอ
อื้ ม
ครับ
ครับ
บนนี่วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่ คือตรงกับชุดดับปูเนาะเลขดับปู
คนละสูตรมันเลยบ่ตรงกัน
คนละสูตรเนาะปูเนาะ <laughs> ครับ
อย่าลืมว่าปู่ตัดเจ็ดสองนะครับ
ปู่สายตัด
อ่าปูตัดเจ็ดสองครับ
ปู่ ปู่สายตัดตัดที่หมด
ครับผม
นี่ตัดที่หมดเลยเนี่ยจะถ้าตัดนะ
ครับมีตัวเน้นของปูเพิ่นบ่ครับปูใช้ว่านเพิ่นเน้นไม่ให้ปูตัวใดครับเพิ่นทรงไม่ให้ปู
เลขล่างเน้นตัวนี้
เน้นสามแปดโอ้
อืม สิออกตัวเก่าเลยปู่
ครับ
มันเป็นเลขเป็น
บนเจ็ดสอง
เลขเลขเป็นไปได้หมดเพราะว่าเลขมันยังบ่ออกเพราะว่า
ครับปู
ค่ะ
อ๋อครับ
อ
เลขมันื
ม
อ๋อ
เพราะเลขเป็นไปได้ทั้งเขาทั้งรุด
อันนี้ลางนะครับ
ครับ
เพราะว่าถือพูดถึงเลขเป็นไปได้หมดเลย
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาเพิ่นเน้นไม่ซ้ำเนียนบ่ครับปู
นี่ในช่วงนี้แหละ
ครับท่านผู้ชม เตรียมแคปหน้าจอนะครับ เลขลับปู่ไชยวานอ่านี่ครับปูเพิ่นส่งมาให้ปูสายตัดปูน้องรักนะครับเนาะปูน้องรักนี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ
ของข่อยตัดทิ่มหมดเลย
อ่า ของปูนี่
ห้าหนึ่งก็ ห้าหนึ่งก็ตัดเจ็ดสองก็ตัดบ่มีตัวซื้อซ้ำ
ครับ ปูไชยวานนะครับเนาะ อ่าหนึ่งกันยาหกห้าวิ่งหนึ่งกับเจ็ดบนครับแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ด ปูน้องรักปูสายตัดนี่ดับด้วยครับผมนี่ครับปูตัดให้เห็นจะจะนะครับเนาะเจ็ดสองนี่ปูตัด ครับปูไชยวานเจ็ดเด่นที่เจ็ดสองสามเจ็ดสองครับตัวร่องหาหนึ่งแล้วก็สามหาหนึ่ง ล่างวิ่งแปดหกแปดสามแปดสามสองครับเน้นที่สามแปดนี่ครับปูสายตัดปูน้องรักนะครับเนาะชุดบนเน้นอยู่สองคู่เท่านั้นสี่แปด สี่เก้า สามตัวเก้าสี่เก้า หกเก้าสี่ ครับวิ่งแปดก็จะเป็นชุดสี่แปดนะปูเนาะครับเต็ม บนชุดสรุปปูนะครับเนาะ ชุดล่างปูเน้นคู่ใดครับเขียนชุดล่างให้ให้น้ำนะครับตัวที่ปูเน้น
ชุดล่างเน้น
ครับ เอา
แต่ว่าแต่ว่าคนละตัว
ชุด ชุดล่างชุดสรุปปูได้ครับท่านผู้ชมครับแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์นะครับเนาะครับแต่ว่าชุดเก่าปูว่ากันยังเด่นอยู่นะครับให้ไว้นะครับเนาะแต่ว่านี่ชุดสรุปปูแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แนวทางของปูสายตัดนะครับชุดบนนะครับเนาะครับ ปูกระเด็นที่สี่แปด สี่เก้ากับเลขลับปู่ไชยวานปูทรงไห้ปูสายตัดปูน้องรักได้พี่น้องแคปหน้าจอครับผมตามนี้เนาะครับเนาะครับเปาเท่ากับขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับผมครับเอาพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนคือเก่าครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าทุกท่านครับผมพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ